เสือเกตูแม่เหมยนะ <laughs> กับน้องใบบุญ อืมส่งเสียงแล้วนะคะ ดูใบบุญหูตั้งเลยนะคะ
ต้มตามเลยแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหม่ำชาแนลค่ะ
เห็นแล้ว
พบกับน้องใบบุญตอนเช้าๆค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆทุกๆท่านค่ะ วันนี้มาเล่นกับน้องนะคะ เออดีใจนะคะ เห็นรถพ่อนะคะ อืม อืม <laughs> วิ่งอ้อมเลยนะคะ นี่คืออาการดีใจของน้องใบบุญนะคะ ดูตุตะของเรานะคะ
มาลูกพี่ รถตัวอยู่เก่าๆแถวไหนบ้าง เราหามันไปเจอมันเจออยู่ตรงไหน ดูแถวใต้ขึ้นบ้านก็
อันนี้ก็ให้อาหารเช้านะคะ เสร็จแล้วโพกี้ก็จะเตรียมตัวไปตัดหญ้าอีกนะคะ เพราะ อันนี้ให้อาหารตอนเช้าๆก่อนนะคะ ใบบุญ ทำอะไรอยู่ อืม ดูตุตะนะคะ ไปแย่งอะไรแม่นะเดี๋ยวแม่กัดลูกมานี่มานี่ มานี่แล้วมานี่แล้ว มาแล้ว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  แล้วแล้วโอ้ รู้จักชื่อนะคะ ดูน้องใบบุญจะกวนแม่เหมยนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ อาหารแม่เหมยต้อง โดนน้องใบบุญเล่นก่อนนะคะ เหยียบก่อนนะคะ แม่เหมยถึงจะได้กินได้นะคะ นี่วนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะคะ จะ <laughs> ไม่ดึงอาหาร <laughs> โอ้โหดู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 โกรธนะคะ โกรธใส่แม่เหมยแล้ว โกรธแม่เหมยแล้ว แม่เหมยดึง ดูดูน้องใบบุญของเรานะคะ นี่นี่นี่ นี่กวนแม่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเอาอาหารแม่มาทิ้งแล้วนะคะ เด็กดื้อนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เวลากินเนี่ย ดูนะคะดูนะคะเหยียบไปเหยียบมาอยู่นี่นะคะ แม่ <laughs> เหมยก็ใจดีแสนดีนะคะ ไม่ดุลูกเลย ดูนะคะ กี่รอบแล้วนะคะเหยียบเหยียบอาหารแม่ทำไมลูก ดูนะคะทั้งเตะทั้งเหยียบ <laughs> เอาอีกแล้วเดินวนกี่รอบไม่รู้นะดูแม่เหมยดุดุไปดูแม่เหมยจะดุนะลูก ตอนนี้ก็ฝนลินลินนะคะตกปล่อยๆนะคะช่วงเช้าเช้า ได้กินทุกเชือกนะคะนี่น้องกาลเกตอยู่ตรงนี้นะคะกินอาหารอยู่ตรงนี้พ่อคนช้างนั่นค่ะอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ กินอาหารเหมือนกันนะคะ ช้างของเรานะคะจะได้กินอุดมสมบูรณ์นะคะตอนเช้ามาได้กินอาหารเลยนะคะ ใบบุญไปเหยียบทำไมลูกออกมาทางนี้ มาแล้วนะออกมาแล้วเหยียบอาหารแม่หมดเลย เหยียบอาหารแม่เหมยหมดเลยลูก ออกมาทางนี้ลูกแล้วแล้วแล้ว มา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  ออกมานี่แล้วแล้วแล้ว มาแล้วแล้วแล้ว มามาทางนี้มาทางนี้ มาแล้วมาหาแม่กระเกดแล้ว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  มาแม่กระเกดแล้ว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  ให้แม่เหมยกินอาหารนะคะ มานี่ลูกมานี่ ไม่มานะไม่ยอมนะคะ ไปอีกแล้ว เรียกไปไม่ยอมไปนะคะ จะกวนแม่นะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ดูสายตาเด็กดื้อนะคะ สายตาเด็กดื้อนะคะเด็กดื้อก็อยู่ประมาณนี้นะคะเวลาแม่กินก็จะแย่งจะเล่นนะคะ วิ่งอีกแล้วนะคะวิ่งอีกแล้ว เอ๊ะ มามามาทางนี้ลูกมาทางนี้จะไปฉี่ใส่อาหารแม่ได้นะ มาทางนี้ลูก มาแล้วมาแล้ว ดูน้องดูน้องใบบุญเนาะ <laughs> กลัวเสียงรถนะ ไปวิ่งไปหาแม่เลยนะ <laughs> หูตั้งเลยนะคะกลัวกลัวเสียงรถนะ เป็นไรลูกเป็นไรนะหูตั้งเลยเป็นไรคะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ <laughs> แม่เมยเก็บกินลูก ให้ลูกดื้อนะคะลูก ลูกซนก็ต้องทำใจนะแม่เมยนะเก็บกินเอา <laughs> ดูไปแย่งแม่ไปกวนแม่อีกนะคะ โอ้เด็กดื้อนะคะ นี่แหละที่เขาเรียกน้องใบบุญจอมซน ซนจริงๆนะคะ ทั้งกินทั้งเล่นนะคะ ใบบุญ มาสวัสดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ในลูกแล้ว สวัสดีค่ะก่อนมา มาแล้วแล้วแล้ว สวัสดีจ้า ของเราตอนเช้าๆนะคะ อาการก็จะร่าเริงแจ่มใส อย่างนี้ทุกวันนะคะ น้องจะวิ่งเล่นจะกินจะนอนจะเล่นนะคะ ดูนะคะ กัดกินหญ้านะคะ นี่กัดแล้วกินแล้วนะคะ จ้า วิ่งมา ไหนทำยังไงสวัสดีค่ะก่อน ทำไมหนูดื้อจัง กวนแม่เหมยกระจายหมดเลยนะคะ ทุกเชือกกินกินอาหารอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้คอนหมวยก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ เล่นกับน้องใบบุญนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ อ่ะเล่นอะไรคะเล่นอะไรคะอย่าเล่นดินนะคะ <laughs> เลี้ยงแบบอุดมสมบูรณ์ทุกเชือกนะคะ ลาไปด้วยภาพน้องใบบุญน่ารักน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. Bye bye. สวัสดีค่ะ.